เงี้ย
ไหนไหนพี่ลองร้องขึ้นมาหน่อยครับ
เอาละกูไม่ได้ซ้อมด้วย ข้าวหลามคนนี้จะมีแต่เต้าไป ที่โดนปันใดอยู่ในหัวใจก็มีแต่นาง
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ถ้าหากวันไหนถ้าเธอเบื่อนุกให้มาหาเฮีย เอาไปต่อไม่ได้แล้วกู
ไปไป เอ้า เบิ้ล
ครับ
มากไหนนี่สวัสดีครับสวัสดีครับเออ
เราก็เจอกันในห้องน้ำไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
มีงานแถวนี้วะ
เออกับแวะมาเล่นนี่ล่ะมาเล่น
เฮ้ย
เอ้ยทำไมมาช้าจังเลยบอกให้รีบอาบน้ำรีบอาบน้ำ
น้ำนอง ฮะ
เอ้า
มาไหนมาไหน
อีหยังเนี่ย
มาไหนครับมีงานแถวนี้วะ
บอยอยู่นี่คือมานั่ง
ยังไปยังไป
บอยอยู่ตรงนี้ทำไมไม่นั่ง
เดี๋ยวไปก่อนเขาจะคุยกัน
ลูกลูกค้าเพิ่งมาถึงรับอะไรดีคะ
อะไรเนี่ย
ของพี่ขอเปล่าหนึ่งครับ
เพลงไหนเพลงไหนครับ
จริงๆจริงๆน้ำน้ำของพี่ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะเพราะว่าหน้าน้องมันหวานพอแล้ว
อ๋อ เออ น้ำของออฟไม่ต้องใส่เกียร์นะ
ทำไมอ่ะ
กลิ่นตัวมันเค็มอยู่แล้ว
เนี่ยมึงเขาจะมึงต้องมีพี่อยู่ด้วย
รับอะไรดีคะ
อะไรนะ
จริงๆ
รับอะไรดีคะ
ไปกินอะไร ผมกินของคุณแหละสั่งเลย
สั่งไป
เอ่อ
เออผมกิน
แล้ว
เอาเหมือนกันกับคุณคนนี้ใช่ไหมคะ
คุณสั่งให้ผมยัง
ใช่ ไม่สั่งไปแก้วเดียว
สั่งให้ผมหน่อย เอาเอาเอาอันเดียวกันกับคุณเลยคุณเอาอะไรผมเอานั้น
งั้นเอาเดียวกันสามสามอันเลย
ไม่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 เดี๋ยว เบิ้ลเขาชอบเบิ้ลเขาชอบ น้ำโค้กเอาน้ำโค้กให้เบิ้ลนะ
อ๋อ
ผมไม่เคยกินน้ำอัดลม
เอาน้ำอะไรก็ได้ที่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 ไม่เหมือนเราสองคนโอเค
อ่ะได้ค่ะโอเคโอเคค่ะ
ครับเบิ้ลเบิ้ลเขาไม่ชอบ
เอาเหมือนกันเลยครับจะได้ทำทีเดียว
เฮ้ย มากเลยนี่ครับมีงานบ่
มาเยี่ยมน้องมันนั่นแหละ
บ่
ปีใหม่วะเนี่ยพ่อหนาจ้าเถื่อ
บ่
แมน
คือไปนั่งดีๆก็งื้อ คือไปนั่งจังสั้นเอาขาไปไกลเราถึงเด็
อะ ผมไม่ได้เจอเบิ้ลนานแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณเบิ้ลเนี่ยเขา เป็นไมดอลผมด้วย
ไม่ดอกคุณ
คุณเปิดโอกาสให้ผมคุยกับเขาได้ไหม
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
จริงๆ
คุยกันวันหลังได้ไหมเรื่องงานอ่ะ
เอานี่นี่นี่เอานี่นี่เอาเบิ้ล โอเค
อืมแต่แต่ผมชอบนะ
ชอบอ่ะ
เอ่อพวกน้ำโคก บริษัทคุณนี่มันกลิ่นตุ่ๆ
งั้นเราชนกันหน่อยคุณเบิ้ลครับผมชอบคุณมากเลย ไง
เนี่ยอัน
น้ำน้ำร้านนี้
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือเราไม่ธรรมชาติคือเราไม่ได้อยู่มันไม่มีอยู่ในหน้าจอจริงมันต้องชนกัน คือในเรื่องเนี่ยเราเป็นพี่ชายเรามาเพื่ออยากถามเราแต่ในความรู้สึกผมแบบผมก็
ครับครับ
ถามว่าชอบปายไหม
เฮ้ยผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วไม่เป็นไรเอาชนสิ นะ
แล้วมือมาจับทำไมเนี่ย
ผมผมไม่ผมผมเชื่อใจผมมีอะไรอยู่แล้ว
ผมไม่แปลกใจทำไมปายอื่นๆเพราะอยู่กับคนอย่างคุณนี่
กินอะไรหน่อยไหม
คุณไม่เคยปล่อยช่องโหว่ให้ใครเลย
กินกินอะไรหน่อยไหมไป
ไม่กินอ่ะ
เอา
เอ้า
กินตีตามหมดก็กินก่อนตี
บ่กินสิไปของน้ำแล้วปวดขี้
เฮ้ยอย่ากระซิบกันดิ
ครับ
นุก
เบิร์นอย่าจับขาสิ
โอ้นี่เรากะจะให้เล่นทั้งสองสองคนเลยอะ
กิน
ไป
ครับครับเฮีย
เฮียขอถามต่อหน้านุกได้ไหม อันนี้ขอแบบเศร้าเลยพี่อารมณ์ต้องมาแล้วเปียโน
ถามเลยครับถามเลยถามเลยเรื่องเรื่องอะไร
นุก นุกฟังกูก่อนดิ
เอาเลยเลยครับมีมีอะไรหรือเปล่า
ถ้าวันหนึ่งเราต้องสูญเสียใครสักคนน่ะ เราอยากให้คนคนนั้น ไปอยู่กับคนที่คิดว่าเขา มีคนที่ดูแลเขาดีกว่า ในฐานะที่พี่เป็นพี่ชายที่หวังดีกับปายอ่ะ นุกชอบปายไหม
นุกชอบปายไหมล่ะ จริงๆแล้วผมผมกับปายก็อยู่อยู่ด้วยกันมานานมากแล้ว
พี่ไม่มีเวลาต้องมาฟังว่าความสัมพันธ์มันเป็นยังไง พี่ต้องการรู้แค่ว่า เองรักและพร้อมจะดูแลปายหรือเปล่า
ผมกับปายอ่ะมันมากกว่าเพื่อนมากเดี๋ยว ผมกับปายมันมาก
ก็เป็นพี่ชายนี่หว่า
เขาเป็นผู้ชายผมเหรอ พี่เบิ้ล
ในเรื่องผมเป็นเฮีย
เอาเฮีย
เราห่างกันแค่หนึ่งเดือน
โอเคเฮียครับ ผมกับปายอ่ะ
แต่อย่าแต่อย่าแต่แต่อย่าใส่ไม่เอกนะเอาเฮียธรรมดานะ
เฮียผมกับปายอ่ะ มันมากกว่าเพื่อนมากกว่าคนรู้จักมากกว่าคนรัก มันมากกว่าทุกอย่างเลยมันตอบไม่ได้หรอกเฮียว่าจะเป็นแฟนหรือคบกันไหมมันพูดไม่ได้ครับมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เฮีย
โอ้ เปียโนก็เข้าอารมณ์ด้วย
เฮียมีอะไรเฮียพูดกับผมเลยเฮียอย่าไปพูดกับปาย
หมอลำโบราณ
โบราณยานเข้ามาไม่ทันสมัย ผมจอบมาสี่เทียแล้ว
ก็เปียโนไม่มันเข้าอารมณ์อ่ะ
คอยจอบมาสี่เทียแล้วดิ
กูกะจะเศร้าแต่ว่าอารมณ์มันแบบมันต้องเพลงนี้มันต้องเพลงนี้แน่ๆเลย
พวกโต๊ะนี่เขาจอบเพลงนี้อยู่
กูบอกแล้วว่า คนอย่างพวกมึงต้องมีพี่ ฮะซิปอะไรกัน เอาดิไปไปมันจะไปมันจะ
มันกลัวแมว มันกลัวแมว
เอ้ยนุกอยากกินขนมจังเลยแกะขนมมากินหน่อยดิ
พี่นุกกลัวแมว
ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำให้พี่พี่
เอา
แม่พี่เปิดร้านขนมที่บ้าน
นี่กินมากระลองมากระลอง
เหรอ อันนี้อะไรอันนี้เหรอ
อ่า
เฮียเฮียไปกินวันนี้นะเฮีย เฮีย แม่เปิดร้านขนม เฮีย แม่เฮียเปิดร้านขนมเหรอ
ไม่ช่วงหลังมาทำแมสขายแล้วไงไม่ได้
มากระลองก็ไม่ได้กินแล้วเอ้า
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตามบท
กินได้อยู่ ยังได้เหมือนเดิม
อะไรเงี้ย
ทำไมรังเกียจเหรอไหนบอกว่ามีเราเป็นไอดอลไงแค่นี้กินไม่ได้เหรอ
ไป ใช่เฮียโอ้ได้สบายเฮีย
ไม่ต้อง เอฟ ซี นายเยอะ เราไม่อยากเปิดลานให้รถทัวร์ไปจอดหน้าบ้านเรา เรามีมอเตอร์ไซค์เราพอใจแล้ว เราไม่อยากขับรถใหญ่
เฮียเฮียสีฟ้าสีฟ้า
มา เล่นละครต่อเถอะนก
กินสีไหนอ่ะ
ไปลุกไปเข้าห้องน้ำ
พี่กินสีเหลืองแล้วกัน
นุกก็บอกให้ออฟเดินตามไปพอไปเข้าห้องน้ำปุ๊บนุกขังไปไปเฮ้ยออฟฟาวอ่ะ อันนี้
เนี่ยผมรออยู่เมื่อไหร่จะไปถึงฉากนี้สักที กูนั่งปวดเยี่ยวโดนเติบไปเลยนี่ ไปฉากอื่นเถอะ
เออไปแล้วไปแล้ว
เอ้าไปไหน
ไปของน้ำกันเด้อเดี๋ยวมา
ห้องน้ำบ่เฮ้ย
แมน
เฮ้ยนั่นห้องน้ำผู้ชายนะ
จะเข้า
เข้าไม่ถูกนะ
ไม่ไม่ ปวดปวดเยี่ยวพอดีเลยงั้น
ไม่น้องผมทุกครั้งที่มันปวดเยี่ยวมันจะเข้าห้องน้ำผิดเดี๋ยวผมพามันไปแป๊บนึง
เดี๋ยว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  ผมรู้เฮียทำงานหนักช่วงนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผม
รู้ได้ไงกูไม่มีงานมาสองเดือนแล้ว
ผมผมจะเข้าห้องน้ำพอดีเฮียรอนี่แหละแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเชื่อผม
เฮ้ย นุกไปไปได้ไปไปได้ไหม
แป๊บเดียว
ไปได้ไปได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะเฮีย เดี๋ยวผมมา
ไอ้ตอนหนูเล่นอะไรกันเลย นี่นี่เพื่อนจะมาเล่นกับไปนุกเล่นแบบนี้เพื่อนก็ไปไม่เป็นนะดิไอ้ไอ้บ้าไม่เอา
เฮียรอเฮียรอนี่นะ เอาพับ
ว่าไงพี่
เข้าห้องน้ำก่อนไป
ของน้ำบ่เอาเอาเอา
ไปดูแลตัวเองด้วยนะไป
โอ้ยปวดขี่เด้ จะยิงยังกันดอก อีหยังเลยเนี่ย